ไอ้กล่องสีขาวๆนี่คืออะไรครับ
นี่คือมิเตอร์ไฟครับสามเฟสสี่สายครับ ขนาด สามสิบทับร้อยแอมป์นะครับ และที่สำคัญเป็นแบบ T O U
นี่คือมิเตอร์แบบที่เราใช้กันปกติ ซึ่งคิดค่าไฟแบบ Progressive Rate หรืออัตราก้าวหน้า ราคาค่าไฟจะสูงขึ้นตามการใช้งาน ยิ่งใช้เยอะราคาต่อหน่วยก็จะยิ่งสูงขึ้นมิเตอร์แบบ TOU หรือ Time of Use คิดราคาค่าไฟตามช่วงเวลาที่ใช้แบ่งออกเป็น สอง ช่วง On Peak ช่วงที่มีความต้องการใช้ไฟมาก ราคาค่าไฟจะสูงประมาณ ห้าจุดแปด บาทต่อหน่วย ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม วันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันหยุดชดเชย และวันพืชมงคล ตรงกับวันจันทร์ถึงวันศุกร์ Off Peak ช่วงมีความต้องการใช้ไฟต่ำ ราคาค่าไฟจะต่ำประมาณ สองจุดหก บาทต่อหน่วย ในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สี่ทุ่มถึง เก้าโมงเช้า และวันเสาร์อาทิตย์ตลอดทั้งวัน วันแรงงานแห่งชาติ วันหยุดราชการ วันพืชมงคลที่ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ ไม่รวมวันหยุดชดเชย หรือก็คือยิ่งเปลี่ยนมาใช้ไฟในช่วง off peak ได้ ก็จะยิ่งประหยัดค่าไฟ ปัจจุบันหลายบ้านเปลี่ยนมาใช้มิเตอร์เป็นแบบ TOU ใครที่ยังใช้มิเตอร์แบบเก่าอยากเปลี่ยนเป็น TOU ติดต่อขอเปลี่ยนได้ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อัตราค่าไฟ TOU เหมาะกับบ้านอยู่อาศัย กิจการขนาดเล็ก โรงงานอุตสาหกรรมที่ใช้ไฟฟ้ามากในช่วง off peak หรือผู้ใช้ไฟฟ้าที่สามารถจัดการการใช้ไฟฟ้าให้เหมาะสมตามช่วงเวลาที่ได้รับประโยชน์ได้